อย่าใส่สีแดงมานะควายขวิดตายเลยนะครับ นี่โอ้โหสีแดงกำลังชางเลยนี่ไปเที่ยวกัน เฮ้ยกำลังหาเสียงเลยอ่ะไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โห นี่เบอร์อะไรเนี่ยนี่ปล่อยเขาจะเบอร์อะไรก็เรื่องของเขานะเขาจะเลือกอะไรก็เรื่องของเขาเรื่องของเราเอาตัวเราให้รอดนะครับจะเปลี่ยนนายกกี่คนจะเปลี่ยนนะอะไรอะผู้นำกี่คนไม่เกี่ยวกับเราขอให้เศรษฐกิจมันดีแล้วกันอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆกันนะครับ น้องน้องน้อง
ค่ะ
เอ้าอันนี้น้องลูกเจี๊ยบนี่ใส่สีแดงมาไม่กลัวควายขวิดเหรอ
ก็อยากจะให้สดใสจะปีใหม่แล้วอะค่ะอยากให้ทุกคนแบบว่ามีความสดใส
อ๋อ
มีสิ่งดีๆมีที่มีทางของตัวเองค่ะ
นี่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 อย่าลืมนะครับเบอร์3ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนี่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 รถหาอะไรนะเลือกตั้งกำลังวิ่งเลย
ได้โฆษณาไหมเนี่ย
เอ๊ะ ปล่อยเข้าไปน้องลูกเจี๊ยบ
ค่ะ
เอาตัวเราให้รอดก่อนนี่
เป็นนายกอบตตลิ่งชันอ้าว
ปล่อย
ก็เราอยู่ตลิ่งชันไง
เนี่ยนะ
ก็ดูป้ายดิเป็นอบตตลิ่งชัน
เดี๋ยว นายกอบตตลิ่งชัน
ใช่
ตำบลอะไรนะ
เราอยู่ที่ตำบลตลิ่งชัน
อำเภออะไร
อยู่เขตในเมืองซะด้วย
ตำบลอะไรตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดอะไร
ใช่ สุพรรณบุรีค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวดูที่น้องเจี๊ยบธงเทิงนี่ปิวกันเต็มไปหมดเลย
อ๋อ ลมดีค่ะ
นี่เรามาวันนี้จะมาปีนต้นตาลกันเหรอ
ใช่ค่ะ ขายไปแล้วค่ะ
ฮะ
ขายลูกตาลไปแล้ว <laughs> เอาไปทำขนมมาแล้ว
ขายลูกตาลไปหมดแล้ว นะ แต่ที่ยังอยู่สิลูกตาลขายไปแล้วแต่ที่ยังอยู่
อยู่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่จะมาดูที่ว่าตรงนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวดูที่มีปลา
แต่อยู่ไม่เยอะแล้วนะ
เหลือไม่กี่แปลงแล้ว
เหลือไม่กี่แปลงแล้ว
อันนี้มันน้ำท่วมหรืออะไร
อันนี้มันเป็นคลองค่ะ เป็นคลองส่งน้ำค่ะ
คลองหน้าที่เราเลยเอ้าแล้วอย่างนี้น้ำมันจะท่วมไหม
ใช่ ก็ดูดิ
ดูอะไร
ไม่ท่วมก็เขาก็ปั๊มน้ำใช้ตลอด
อ๋ อ
มีน้ำใช้ตลอดปี แต่ไม่เคยท่วมคราบน้ำไม่มี
สถานีสูบน้ำ สถานีสูบน้ำใช่ไหม
ใช่เขาจัดการทิศทางน้ำไม่เคยมีคราบน้ำท่วมเลยค่ะพี่บอย ค่ะ
อ่ะ
เขารักษาระดับนี้ตลอด
มานี่อย่าโม้มากน้องลูกเจี๊ยบมาดูตรงนี้กันหน่อย
<laughs> ค่ะ
นี่โอ้โหรถวิ่งกันเต็มไปหมดอันนี้เขาเรียกอะไรตาลคู่เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าว
อันนั้นตาลเดี่ยวค่ะ
อันนั้นตาลเดี่ยวนี่ตาลคู่รู้แล้วล่ะว่าตอนนี้ที่น้องลูกเจี๊ยบบอกอ่ะ
ค่ะ
เราอยู่ที่ตำบลตลิ่งชัน
อือหือ
อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
จะพามาเที่ยวดูธรรมชาติมาดูเขาปักเบ็ดปักปลาหาอะไรนะ
ตกปลาหาปลา
งมหอยงมกุ้งกัน
ค่ะ
นี่ไอ้เรื่องที่ดินน่ะขายแน่นอนล่ะแปลงละไร่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะซื้อแหมาเหวี่ยงค่ะปลาเยอะ
<laughs> เดี๋ยวไอ้ที่ดินน่ะเขาขายอยู่แล้วเดี๋ยวพามาดูแปลงละไร่แต่ตรงเนี้ยไปดูถนนหนทางกันก่อน
ค่ะ ใช่ เออถนนดีถนนรอบทิศทางทางสาธารณะซะด้วย
แล้วอย่างเงี้ยบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งอย่างเงี้ยเรียกว่าบ้านนอกบ้านนอกอย่างเงี้ยแต่รถผ่านไม่ขาดสาย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้มันห่างจากตัวเมืองสุพรรณหรือกรุงเทพไกลไหม
ห่างจากกรุงเทพ 103 กิโล จากเซ็นทรัลเวสเกต 103 กิโลค่ะเมื่อกี้จับพิกัดแล้ว
103 กิโล
ค่ะ ห่างจากตัวเมืองสุพรรณก็คิดง่ายๆ ห่างจากวัดป่าเลไลอ่ะ 22 กิโล
ก็ไม่ไกลมาก
ค่ะ ห่างจากโรงเรียนตลิ่งชัน โรงเรียนเมืองสุพรรณนะคะ แค่ 4 กิโลค่ะ
โอ้ยจิ๊บจิ๊บเลย
ค่ะ
แล้วแถวนี้ของกินของใช้เต็มไปหมดเลย
โอ้ยสะดวกสบายชุมชนเยอะมาก
อ้าวเรื่องที่ดินเดี๋ยวค่อยนี่เดี๋ยวเราค่อยคุยมาคุยกันนี้ก่อน
ค่ะ มีตลาดนัด มีคลองถม มีร้านค้านะคะ
ก่อนเรียก
มี ร้านกาแฟ มีปั๊ม
คือง่ายๆอยู่ในเรียกว่าสาธารณูปโภคแหล่งท่องเที่ยวทั่วเลย
ใช่ค่ะ
ก่อนจะซื้อที่ดินก่อนจะดูที่ดินนี่ต้องรู้เขารู้เราก่อน นี่น้องลูกเจี๊ยบมาดูหน่อยเห็นเขาคุยกันนักคุยกันหนาว่ามีคลองมะขามเท่า
ใช่ค่ะ
เอาไปไหนแล้วเราเดินมานี่สิ
นี่ไงคลองมะขามเท่าเนี่ยข้ามถนนไปเนี่ย
อันนี้คลองแล้วมั้ยเนี่ย
อันนี้นี่ก็เป็นที่ส่งระบายน้ำค่ะ
แต่ผักตบชวามันขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะ
นี่อยู่ใกล้ๆวัดหนองน้ำแดงใช่ไหม
ถูกต้องค่ะวัดหนองน้ำแดงเห็นป้ายไหม2
โอ้โห
กิโล
น้องลูกเจี๊ยบเห็นไฟทางนี้เต็มไปหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วรถก็วิ่งก็ไม่ขาดสาย
เป็นถนนเส้นหลักค่ะ ขึ้นเหนือล่องใต้ได้
ที่ที่เราจะดูกันมันอยู่ตรงไหน
นี่ไงคะ
ตรงนู้นเลยนะ
เนี่ยสวยงามธงเนี่ยค่ะ
แต่ยังไม่ดู
ไม่ต้องไปลึกไม่ต้องอ้อมเขาหลายลูกเป็น10ลูกไม่ใช่
เวิร์กนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ
มีคนมาปลูกบ้านเยอะแยะแล้ว
มีคนอยู่จริงค่ะน้ำไม่ท่วมด้วยค่ะรับประกัน
ไปดูถนน ไปดูถนนไปดูถนนกันก่อน
ค่ะ
เดินมาที่เร็วๆที่น้องเจี๊ยบ
ค่ะ
มาดูถนนกันรถมันยังไม่มี แต่รถนี่ไม่ขาดสายแน่นอน
ใช่ค่ะ
ถนนนี่ทำใหม่เอี่ยมเลย
เนี่ยว่าจะมาเปิดร้านลูกค้าที่มาเนี่ยเขาว่าเขาอ่ะจะเปิดอู่เปิดร้านซ่อมยางรถ
ใครจะมา
มันมีรถวิ่งผ่านตลอดยิ่งวันหยุดนะแก๊งบิ๊กไบค์อะค่ะ
เปิดร้านขายข้าวแกงได้ไหม
ได้เลยค่ะ มีคนเนี่ยเลี้ยวขวับจอดตรงเนี้ยเหมาะเลยค่ะ
เห็นอย่างนี้นะหมู่บ้านเนี่ยโอ้โหภูเขาก็มีนู่น
ใช่ค่ะ
ชุมชนเนี่ยหลายร้อยหลังคาเรือนมาก
ใช่
น้ำก็ไม่ท่วม แล้วล่องใต้น้องเจี๊ยบเข้ามานี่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 เดี๋ยวรถเฉียวรถเฉียวล่องใต้นั้นไปไหน
ล่องใต้ไปเส้นนี้ดิ
อันเนี้ยไปทางเนี้ยไปทางไหนเนี่ย
เส้นนี้ไปอุทัยธานีค่ะ ขึ้นเหนือชัยนาทนครสวรรค์ไปได้หมด
ปัจจุบันเนี่ยเหมือนมันเป็นทางเลี่ยงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องผ่านตัวจังหวัด
ใช่
แล้วไปทางนู้นน่ะไปทางไหนที่เนี่ย
ไปสุพรรณบุรี
กรุงเทพ
ไปกรุงเทพไปราชบุรี ไปเพชรบุรีไปใต้ไปได้หมด
ไปได้ทั่วเลย
ค่ะ
อยากจะไปไหนก็ไปเถอะ
ค่ะ
โอ้โหรถไม่ขาดสายจริง
ใช่ที่มันเจริญมากๆเลยอ่ะก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปมันก็จะราคาแรง
ๆ อยากได้อยากได้
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้มีแต่คนโทรมาสอบถาม เพราะว่าเขาหนีน้ำกัน
หนีน้ำท่วม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็สบายใจได้
ใช่แล้วมันราคาหลักแสนมันไม่แพงค่ะ
ที่ 1 ไร่เท่าไหร่อย่างเงี้ย
1 ไร่620,000ออกค่าโอนให้
โฉนดสีอะไร
คุดแดงพร้อมโอนเลยค่ะ
โฉนดคุดแดง
ใช่มีโฉนดให้ดูเลยถ้าสนใจก็โทรมาแล้วก็มี ID Line เป็นเบอร์โทรเบอร์เดียวกัน
เดี๋ยว
ถ่ายรูปโฉนดให้ดูเลยถ่ายผังให้ดูเลย
ซื้อปุ๊บเอาโฉนดกลับบ้านได้เลย
ได้เลยค่ะ
เพราะมันเป็นคุดแดงมันพร้อมโอน
ใช่ไม่มีพันธะไม่มีหลอกลวง ไม่มีว่าจะต้องมารอเดือน2 เดือนไม่มีค่ะ
อ่ะข้ามไปฝั่งนู้นหน่อย
ค่ะ
นี่ตามมาตามมานี่ตามน้องลูกเจี๊ยบมาเลย
อันเนี้ยคลองมะขามเท่าค่ะพี่บอย
คลองมะขามเท่า
ใช่ค่ะ
ที่แยกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะ
ใช่ค่ะ
ปากคลองมะขามเท่าวัดหลวงปู่สุขนี่โอ้โห สังเกตรถเอาเองนะ
ใช่แต่ก็น่าขายโรตีสายไหมเหมือนกันนะคะ
นี่น้องลูกเจี๊ยบ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะ
ใช่ค่ะ
น้ำไม่ขาดสายด้วย
ใช่
ระบบชลประทานนี่เป๊ะเลย
ใช่สวยมากตอนเช้านี่ออกกำลังกายวิ่งก็มีความสุขค่ะ
แล้วมาอยู่ตรงนี้น้ำประปามีไหม
มีค่ะ
หรือใช้น้ำคลอง
ก็ถ้าเราจะสูบมาน้ำคลองเราจะมาทำอะไรรดผักเหรอ
มาโดดเล่นได้ไหม
ได้ปลูกผักก็ได้ค่ะ
แต่มันไม่ต้องใช้เพราะว่าน้ำประปาเรามีให้ใช้
มี
ไฟฟ้าเรามีให้ใช้
มีจ่อหน้าแปลงให้เลยค่ะ
อ่ะไปน้องลูกเจี๊ยบไปดูข้างในกัน ตรงนี้รถมาเยอะมาก
ค่ะ
ยังไปไม่ได้อีกนะฝั่งนู้นเต็มไปหมดเลยอะนะ
แต่ฝั่งนี้ว่างแล้วนะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนู่นนู่นนู่นซ้ายว่างขวาว่างดูให้ดีนะแต่มันไม่ว่างอะดิหมดทางนู้นมาทางนี้หมดทางนี้ไปทางนู้น
สองคัน
เต็มไปหมดเลยไปเดี๋ยวให้น้องลูกเจี๊ยบพาไปดูว่าไอ้620,000มันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ที่นี่นะคะ พี่บอยใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายค่ะ คาเฟ่เยอะมาก
ว่ามาซิมีอะไรบ้าง
ดีดีฟลาเวอร์ฟาร์มค่ะ แล้วก็มีคาเฟ่มีร้านกาแฟก็พุบพับเลยค่ะ
แถวเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ
อ้าวโรงเรียนมี
มี
วัดมี
มี
โรงพยาบาลมี
มีตลาดมีชุมชน
อ๋อ
มีปั๊ม มันไม่ห่างจากตัวเมืองสุพรรณมากอะค่ะ
แล้วอย่างนี้เดี๋ยวถามก่อนอย่าเพิ่งเดินไปไหน
ค่ะ
ข้างหลังไม่มีคลองด้วย
ใช่ค่ะ นี่
วิวสวยๆอย่างนี้ ถามเบอร์โทรหน่อยสิทั้งเบอร์โทรทั้งเรียกว่าไลน์ติดต่อนี่ติดต่อยังไง
ค่ะ 0946856064
อีกรอบหนึ่ง
0946856064
โทรมาเบอร์นี้เลย
ใช่ค่ะ
อ้าวไปเดินอีกยังไม่จบยังไม่จบ
ค่ะ
จะไปดูเขาข้างในก่อนรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง
ค่ะ
อ้าวนี่นี่โอ้โหธงนี่นะน้องลูกเจี๊ยบมันปลิวไสวตลอดเวลาเลย
<laughs>
แสดงว่าอากาศมันดี
ใช่ค่ะ ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ
มาดูด้วยตัวเอง
ค่ะ
เขาปลูกอะไรเนี่ย
ปลูกผักค่ะพี่บอย
เดี๋ยวดูที่ว่าอะไรเนี่ยใครรู้ต้นอะไรพิมพ์มาหน่อยปอเทืองหรือเปล่าไม่รู้หรืออะไรก็ไม่รู้อะนะไม่รู้หรอกต้นอะไรนะครับใครรู้พิมพ์มาหน่อยนะครับ
ดินดีน้ำดีค่ะ ที่ไม่ได้ต่ำนะคะ เนี่ย
ถือว่าสูงเลย
ที่สูงค่ะ
แล้วอย่างเงี้ย1 ไร่เนี่ยน้องลูกเจี๊ยบมันมีหลักหมุดด้วยใช่ไหม
ค่ะ มีหลักหมุดแบ่งให้ชัดเจนให้เห็นชัดเจนค่ะ
ท่านผู้ชม มีหลักหมุด
ค่ะ
1 ไร่620,000
ค่ะ
มาเลือกเอาเลยว่าจะเอาแปลงไหน
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้แปลงไหนที่คนซื้อไปแล้วเลือกได้ไหม
ไม่ได้สิ
เขามีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของแล้ว แปลงนี้มีเจ้าของแล้ว
อันไหนมีเจ้าของแล้วก็อดนี่อย่างแปลงนี้นี่ไร่ครึ่งยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ตรงเนี้ยเป็นที่หัวมุมค่ะ
ติดถนนสองด้าน
ใช่ค่ะ
ด้านแรกนี่ที่เรายืนอยู่นี่นี่นี่ในโครงการ
ค่ะ
ส่วนด้านที่สองนี่ติดถนนติดคลอง
ค่ะ แล้วเส้นเนี้ยเห็นเสาไฟไหมก็เป็นถนนอีกค่ะ เป็นอีกข้างในชุมชนหนึ่งค่ะ
โอ้โหไปเดินดูกันเรื่อยๆน้องลูกเจี๊ยบนี่โอ้โหลมแรงมากเลยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าแถวนี้นี่บรรยากาศได้
ใช่ค่ะ
อากาศดี
ใช่
กลางคืนเปลี่ยวไหม
ไม่เปลี่ยวค่ะ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้น
มันมีรถวิ่งผ่านแล้วก็มีเพื่อนบ้านแล้วก็มีไฟเนี่ยค่ะ ไฟส่องแสงสว่างเราไม่ได้อยู่ในที่ที่แบบว่าน่ากลัวอยู่หลังเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็เห็นวิวเขาอยู่ไกลๆนะคะ พี่บอย
รอบด้านรอบด้าน
ค่ะ
นี่หนึ่งเลยเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่คนเนี่ยวิ่งไปภาคเหนือได้
ใช่ค่ะ
ไปกรุงเทพได้
ถ้าอย่างเงี้ยไม่มีโจรหรอกค่ะ
รถเลยวิ่งตลอด
ค่ะ
สองเนี่ยตรงเนี้ยเพื่อนบ้านชุมชนเยอะ
ใช่ไม่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายค่ะ เพื่อนบ้านรอบทิศทางค่ะ
แล้วสามเนี่ยมันมีไฟถนนตลอดทาง
ค่ะ ก็โรงพยาบาลก็ไม่ไกลก็20กว่าโลค่ะ พี่บอยมีหลายโรงพยาบาล
จะไปโรงพยาบาลดอนเจดีย์ก็ได้
สุภมิตรก็ได้ค่ะ
ในตัวจังหวัดก็มี
มีค่ะ
3-4โรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
แล้วเซเว่นสะดวกซื้อ CJ อะไรเต็มไปหมด
เนี่ยก็อยู่ ซอยโรงเรียนเนี่ยแยกข้างหน้านี่เองค่ะ
ไม่ไกลไม่ไกล
ค่ะ
แล้วจะนัดมาชมเนี่ยน้องลูกเจี๊ยบแปลงเนี้ย
ค่ะ
เวลาไหนดีที่จะโทรนัดเรา
โทรนัดได้ตลอด แต่ถ้าว่าจะมาดูที่อย่างเช่นจะมาดูพรุ่งนี้ วันนี้ก็โทรบอกสักหน่อยหนึ่งจะได้ไม่ต้องไปที่อื่นนะคะ
เตรียมตัวกัน
จะได้ไม่ต้องไปธุระที่อื่นค่ะ
อย่ากิ้งก้าง10 นาทีจะถึงแล้วนะ
ไม่ได้ค่ะ
จะงงกัน
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมสังเกตเอานะ
เราจะได้มาชี้ว่าเออตรงนี้มันว่างนะ เป็นบรรยากาศเป็นไง เราจะพาเที่ยวพาชมค่ะ
บอกเนี่ยอยากจะชมที่ที่มันติดคลองมะขามเฒ่าเนี่ยแค่นี้รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องค่ะ เดี๋ยวมาให้เลยค่ะ
ไปเดี๋ยวเดินไปดูอีกน้องลูกเจี๊ยบยังไม่จบยังไม่จบ
ค่ะ แล้วก็วันหยุดปีใหม่เทศกาลก็ไม่ได้หยุดนะคะ
คือกำลังจะบอกว่าใครว่างก็มาเถอะ
ได้ค่ะ
มาชมเนี่ยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน
ค่ะ
วางเงินจองเยอะไหมอย่างนี้
วาง20,000 บาทก็พอค่ะ
20,000 บาท
ค่ะ
มาวางจองมาทำสัญญาให้เรียบร้อย
ค่ะ
อ้าวโอ้โหรถไม่ขาดสายจริงๆไปน้องลูกเจี๊ยบมาดูตรงนี้กันหน่อยนึงอะนะ
ค่ะ
อ๋อไฟฟ้ามี
มีค่ะ แล้วก็มีถังขยะอยู่ในเขตอบต
โอ้ย
ตลิ่งชันค่ะพี่บอย
อ่านหน่อยอ่านหน่อยอบต.ตลิ่งชันโปรดช่วยกันรักษาความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าใครมาอยู่แล้วเนี่ย ระบบการกำจัดขยะสาอะไรนะ
สาธารณูปโภคค่ะพร้อมค่ะ
สาธารณูปโภคครบครัน
ใช่ค่ะ
น้ำพร้อมไฟพร้อมถังขยะพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ถนนพร้อม
ใช่
ไปยังไม่จบมาตามมาเรื่อยๆนี่มีคนอยู่นะอย่าเห็นว่าไม่มีนะ
มีค่ะ แต่ว่าพี่เขาไปทำงานค่ะ
เขาเลี้ยงนกหงส์หยกเต็มเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวเย็นเขาก็มาแล้วค่ะ
ไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายเลยนี่กระซิบนิดนึงพี่ชายใจดีเขาก็มาอยู่ตรงนี้นี่น้องเจี๊ยบ
ค่ะ
เขามาปลูกบ้านนะ
ค่ะ ปลูกบ้าน
แล้ว
ปลูกสวน ตอนเย็นเขาก็มีดาดฟ้า
โอ้โหข้างบนนะ
ชมวิวค่ะ
อยู่ยังมีความสุขเลย
ค่ะ
นี่ลองดูสินะมาบางแปลงที่เราเดินมาดีบางแปลงนี้ก็มีเจ้าของแล้ว
ค่ะ
แต่ก็มาดูกันสิกันดูด้วยกันว่าแปลงไหนเนี่ย ว่างบ้าง
ค่ะ แล้วก็ถนนสาธารณะนี่ก็กว้างนะคะ
นี่
รถสวนสองคันได้สบายค่ะ
น้องลูกเจี๊ยบนี่
ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไฟพร้อมค่ะ น้ำประปาพร้อมค่ะ
ประปามีไฟฟ้ามี
ค่ะไฟฟ้ามีนี่เห็นเสาไหมค่ะ
เป็นประปาหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
เดินกันไปดูอีกแล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าตรงนี้น้ำไม่ท่วม
ไม่มีคราบน้ำเลยค่ะ
ประวัติน้ำท่วมไม่มี
ไม่มีค่ะ
ถ้ามีคงไม่มีคนอยู่
ใช่ค่ะ
อ้าวนี่โอ้โหพี่เขาอยู่ยังมีความสุขเลยดินดีซะด้วยสินี่
ใช่ ดินดีปลูกอะไรก็งามค่ะ
ดินได้น้ำดีสบายสบาย
ใช่ ค่ะ
นี่น้อง
อากาศก็ดีค่ะ แมลงวันไม่มีเลยค่ะพี่บอย
อ้าวมันไปไหนกันหมด
มันไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงาน
ชาวบ้านยังเก่งก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวกันครอบครัวหนึ่ง3
ใช่ค่ะ
ตัว 4 ตัวเต็มที่
ค่ะ
มันจึงทำให้เรียกว่าแมลงวันไม่มี
ใช่
โอ้แปลงนี้สวยแปลงนี้สวย
ค่ะไปนี้ก็สวยค่ะ
อ้าวแปลงนี้รู้สึกจะว่างนะยังไงก็ลอง
คือบางทีเราเห็นที่อ่ะเราคิดว่ามันไม่สวย แต่ถ้าว่าเรามาอยู่แล้วเราตกแต่งอ่ะ มันสวรรค์บนดินเลยอะค่ะ
คือง่ายๆว่าอย่าดูแว็บเดียวแล้วตัดสินใจว่าสวยไม่สวย
ค่ะ
มาชมที่เปล่ากันก่อน
ค่ะ
กลุ่มนู้นบ้านคนกลุ่มนี้บ้านคนแล้วบางแปลงติดถนนสองด้าน
ใช่เนี่ยค่ะ ถนนฝั่งนู้นที่เป็น เสาไฟที่เห็นก็เป็นถนนค่ะ
นี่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 ยังอยู่ไร่หนึ่งเท่าไหร่นะ
ไร่หนึ่ง620,000 บาทค่ะ
620,000 บาทเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลย
ได้เลยมัดจำ20,000เราก็ให้ระยะเวลานะคะ1 เดือนก็ได้ค่ะหรือว่าถ้ามีเงินเราก็มาพูดคุยกันต่อรองราคาได้ค่ะถ้าจะซื้อสดนะ
นี่น้องลูกเจี๊ยบลองดูดิรถมันไม่ขาดสายเลยมันวิ่งกันเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ใช่ก็บอกแล้วว่าเป็นเส้นหลักเลยค่ะพี่บอย
ขอเบอร์อีกรอบหนึ่งสิ
094-685-6064
อะไรจำไม่ได้เลย
094-685-6064ค่ะ
นี่นินทาพี่เขาหน่อยนะเขาทำข้างบนเนี่ยเหลืองเหมือนเป็นดาดฟ้าเนาะ
ค่ะ
เย็นๆคงเอาไว้นั่งเล่นนะตาก
ใช่ค่ะ
อะไรนะตากลมห่มฟ้ากินข้าวบนหลังคาโคตรมีความสุขเลย
ใช่สูดบรรยากาศ ค่ะ
นี่น้องลูกเจี๊ยบตาม
แล้วที่เราเห็นดาวเยอะเลย
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีอะไรบดบังอะค่ะ
ก็คือ
ไม่มีตึกไม่มีอะไรบดบัง
โอ้โหคือง่ายๆเลยว่ากลางคืนเนี่ยนะออกมานอนนอกบ้านก็ได้
ค่ะ
โอ้ยลมมันไม่
ก็กระซิบไปอย่างหนึ่งนะคะลืมบอกข้างหน้าถ้าอยากได้โซนข้างหน้าก็จะเป็นน้ำเป็นคลองถ้าอยากได้โซนแบบทุ่งนาแบบบรรยากาศแบบส่วนตัวบางคนเขาชอบส่วนตัวไงก็จะอยู่ในซอยเนี่ยค่ะถนนเนี้ย มาเลือกเอาฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้แล้วแต่ว่าเราชอบทิศไหน
ก็ลองมาดูเอา
ค่ะ
เนี่ยเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยเนี่ยเห็นทุ่ง
ไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายไม่เคว้งคว้างค่ะ
ชมพูอย่างเงี้ยเขามาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดินอีกยังไม่หมดยังไม่หมดอยากจะเดินพาชมไปได้ทั่วกันนะ
ค่ะ เนี่ยถนนทั้งเส้นเลยสาธารณะค่ะแล้วก็อยู่ในโฉนดชัดเจนไม่ต้องมีปัญหาทะเลาะกับใครค่ะ
นี่น้องลูกเจี๊ยบบางคนเนี่ยนะเขาซื้อเก็บไว้ก่อนเขาบอกว่าที่ดินตอนนี้ยังไม่แพงมากแต่อนาคตเนี่ยเขาว่ามันจะแพงเพราะอย่างนี้เขาว่ากันอย่างนี้เขาว่าคนเนี่ยเริ่มตื่นเขาเรียกว่าไงเริ่มตื่นตูม
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ปี 73ไง
ว่าน้ำจะท่วม
อืม
ว่าน้ำจะเริ่มท่วม
ใช่ค่ะ
คนก็เลยง่ายๆว่าพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของหลายๆท่านก็เลยเตรียมขึ้นราคาแต่ตอนนี้คนเนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ดี
ใช่ ค่ะ
สงครามก็มีเขายังไม่ได้ขึ้นกันมาก
ค่ะ ใช่
แสดงว่าตอนนี้ซื้อที่ซื้อทางเนี่ยยังพอมีกำลังได้
ค่ะ
ลองดิลองมีปัญหาตอนนั้นเนี่ย โอ้โหคนใช้กระหลักลาเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นทางเลือก
เราถือโฉนดเอาไว้อะเราก็เหมือนมีทรัพย์อยู่ในมือแล้วอะค่ะพี่บอย
เอาแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดคนเงินไม่พร้อมเนี่ย มาซื้อแล้วเนี่ยเอาโฉนดไปเข้าแบงค์ได้ไหม
ได้ค่ะได้อีกได้ต่อยอดได้อีกค่ะ
ได้เลย แล้วอย่างเงี้ยใครซื้อไปเนี่ยเนาะเอาไปเข้าแบงค์เนาะ
ค่ะ
กู้ซื้อบ้านปลูกบ้าน
ได้ได้
ได้เลย
ได้เขาปล่อยให้อยู่แล้วเพราะว่าเรามีโฉนดเป็นชื่อของเราเองอะค่ะ ปล่อยง่ายเลยค่ะ
ได้เปรียบเลยอย่างนั้น
เพราะว่ามันเหมือนมีหลักทรัพย์เวลาขึ้นลงขึ้นศาลอะไรก็ค้ำประกันได้เขาถือว่าเป็นหลักทรัพย์ค่ะ
แสดงว่ามีเงินมีทองมีโฉนดที่ดินแต่ต้องเป็นคุดแดงนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถทำนิติกรรมอะไรต่างๆได้เลย
ใช่คือถ้าเป็นทองเป็นรถเนี่ยมันก็จะลดตกไปตามรุ่นทองก็มีขึ้นมีลงไม่แน่นอนแต่ที่ดินอ่ะมันแน่นอน
อ้าว มันไม่ขึ้นไม่ลงแต่ถ้าจะให้ขึ้นต้องมาพัฒนาที่ดิน
ค่ะ ค่ะ
มาทำรั้วมาปลูกบ้านมาปลูกต้นไม้มาพัฒนาให้มันมีมูลค่าเพิ่มแล้วเห็นอย่างนี้นะน้องลูกเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้620,000ใช่ไหม วันหนึ่งเนี่ยมีคนมาปลูกบ้านเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
มองโอกาสได้เลยนะคะ
มันก็จะไม่ใช่620,000ละ
ใช่ค่ะ มันก็จะอัพราคา
ขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่
เขาเรียกว่าที่ดินเนี่ยโตความเจริญของตัวเมือง
ค่ะ
อ่ะเดินมาอีกนิดเดียว อยากจะเห็นนู่นโอ้โหกลุ่มบ้านคนเต็มไปหมดเลยอะนะนี่
ค่ะ อากาศดีมาก
แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยคนเฒ่าคนแก่น้องลูกเจี๊ยบ
สบายเลยมาอยู่สบายเลยค่ะ
อยากจะวิ่งก็ออกกำลังกายตอนเช้า
วิ่งได้เลยค่ะ
ตรงเนี้ยแหละ ไม่ต้องไปวิ่งที่ไหนเลย
ใช่
วิ่งในถนน
แค่หัวซอยมาท้ายซอยนี่ก็เหนื่อยแล้วค่ะ
รถไม่มีวุ่นวายเลย
ใช่ค่ะ
แล้วอยากจะปั่นจักรยาน
สบายเลยค่ะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อยู่ข้างหลังก็เหมาะค่ะ ค่ะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไม่วุ่นวายกับใคร
เนี่ยอยู่ข้างหลังข้างหลังเป็นนา แล้วเอาปล่อยเป็ดปล่อยอะไรมากินจอกกินแหนกิน
สบายเลย แล้วอย่างเงี้ยจะเลี้ยงไอ้ไม่ใช่ดิจะปลูกผักคะน้าโหระพากระชายอะไรได้หมดเลย
ดึงน้ำได้ตลอดเลยค่ะ น้ำมีตลอดไม่มันที่มันไม่แล้งอ่ะ ถ้าเป็นที่อื่นมันแล้งมันขาดน้ำ
ขุดบ่อเก็บน้ำได้
ค่ะ ได้เลย
เดี๋ยวท่านผู้ชม อย่าลืมนะยังไงเนี่ยฟังที่เราพูดไปนะตรงนี้นะเราแปลงละ1 ไร่
ค่ะ
620,000 บาทโฉนดคุดแดงออกค่าโอนให้วางมัดจำ20,000
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองใช่ไหม
ใช่อยู่ในเขต
อำเภอเมือง สุพรรณบุรี จากกรุงเทพก็ประมาณ100 กิโลนิดๆจากสุพรรณก็
104 กิโล
20 กิโลนิดๆไม่ไกลมากโรงเรียนวัดสถานที่ราชการล้อมไม่หมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ชุมชนพร้อมค่ะ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าขออนุญาตขายเป็นเงินสด
ค่ะ
กับโครงการนี้นะครับไม่ได้ผ่อนนะเผื่อบางคนไม่เข้าใจนะครับ แล้วสนใจก็โทรมาเบอร์นี้เนาะ
ค่ะ
094 685 6064
ถูกต้องค่ะ
อ่ะเดินกันไปอีกเดินกันออกกลับกันข้างนอกนี่น้องลูกเจี๊ยบถ้าเดินไปนะนู่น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 สุดยันนู่นเลย
เสาไฟเลยค่ะ
แต่มันไม่ได้เหลือแปลว่าเหลือครบทุกแปลง
ค่ะ
มันขายไปเยอะแล้ว
ค่ะ
สนใจก็โทรมาแล้วกันมาพูดมาคุยกันมาเจอกัน
ค่ะ
มาดูที่ว่าเอ๊ะมาถึงแล้วปุ๊บเนี่ยมาขอดูโฉนดที่มันมีไหม
มีพร้อมเลยค่ะ เราไม่โกหกอยู่แล้วค่ะ
มาดูวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ไปโอนได้เลย
ค่ะ
อ้าวแล้วอย่างที่เราบอกกันนะเนาะน้องลูกเจี๊ยบเนาะอนาคตเนี่ยการันตีได้ว่าที่หลาย ๆ ที่ที่น้ำมันไม่ท่วมเนี่ยมันมีราคาแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
ไม่ได้พูดเพื่อให้คนที่เขาเรียกว่าเงินทองไม่พร้อมเนี่ยรู้สึกไขว้เขวแต่กำลังจะบอกว่าวันนี้เราต้องเริ่มมีกำลังใจที่ดีในการเก็บเงินเก็บทอง
ค่ะ
มันยังไม่สายเกินไปอะนะ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือประชากรมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว
ลองดูเป็นทางเลือกอูดินดีนะเนี่ยน้องลูกเจี๊ยบ
ดินดีมากปลูกอะไรก็งามค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
ดิน
เขามาไถเอาไว้
ดินงามเลยแต่ที่มันเด่นตรงนี้คือทำเล
ค่ะ ถูกต้องค่ะทำเลทองแล้วก็มันเป็นสวยอะทั้งมันได้ทุกอย่างเลยอะค่ะมันเป็นอะไรที่ลงตัวมาก
ดูรถ ดูรถวิ่งสิ
ค่ะ
รถวิ่งกันขวักไขว่เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ถ้าไม่ดีผมก็ไม่มาถ้าไม่ดีจริงน้ำท่วมซ้ำซากผมว่าก็โดนบ่นว่าตาย
จริง โดนด่าแน่นอนค่ะ เสียชื่อหมด
เพราะฉะนั้นสบายใจในระดับหนึ่งนี่
ค่ะ
น้องลูกเจี๊ยบเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆอีกหน่อยนึงแล้วเราจะไปส่งท่านผู้ชมเนี่ยตรงที่พี่ชายใจดีเนี่ยเขาขุดอยู่
ค่ะ
ขุดก็เรียกอะไร ทำไร่ทำสวน
อันนี้น้ำไม่ท่วมนะ อันนี้ขุดนะคะ
ขุดบ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวเนี่ยพี่เขาชอบอย่างเงี้ย เห็นมากี่ครั้งกี่ครั้งอะนะ
ทำงานตลอดเลย
กลางวันแดดออกเปรี้ยงๆพี่เขาก็ไม่ได้อยู่ในบ้าน ออกมาปลูกต้นมงต้นไม้ แสดงว่าเขามีความสุขกับตรงนี้
ใช่ค่ะ
อย่างบ้านหลังนู้นเนี่ยก็เลี้ยงนกหงส์หยกเสียงเนี่ยโอ้โหจิ๊บจับจิ๊บจับจิ๊บจับแสดงว่าเขารักในความธรรมชาติ
ใช่
อ้าวมีความสุขเลยนะ น้ำมีไฟมีนะ อยู่กันแบบเรียกว่าไม่เหงา พี่เขาปลูกอะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะ
ขนส่งก็มีนะคะ ขนส่งก็อยู่ใกล้ๆ
เห็นเข้า
ขนส่งเลย
เห็นเข้ามาส่งบ่อยเลย
ใช่ค่ะ
นี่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 โอ้เขาเอาดินมาพัฒนาอุ้ยสบายมีความสุข
ค่ะ
นี่แอบมองแอบมองแอบส่องนี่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 อ่ะไปเราเดินกันไปเรื่อยๆโอ้โหรถวิ่งไม่ขาดสายเลยอ่ะน้องลูกเจี๊ยบก่อนไปมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อย
ก็ฝากเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ที่ราคาไม่แรงไม่สูง แล้วก็ไม่โกหกลูกค้าบรรยากาศเป็นยังไงเป็นอย่างนั้น เดินทางมาสะดวกสบายนะคะ ข้อเด่นข้อดีอ่ะมีเยอะมากๆ ยังไม่เห็นข้อเสียเลยค่ะ
อ่ะเรามาดูกันแล้วกัน แต่ที่บอกอะนะข้อเสียมันอาจจะมีแต่มันมองไม่เหมือนกันนะแต่สำหรับเรามองเนี่ยข้อดีมันมากกว่าข้อเสีย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ฝากท่านผู้ชมมาด้วยแล้วกัน ตั้งแต่เราเดินมาต้นคลิปเนี่ยเราไม่มีตัดต่อเลยนะ
ค่ะ
เรียวๆเพียวๆเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลย
<laughs> ค่ะ
นะที่เหลืออยู่ที่ดุลพินิจของท่านเอาละกัน
ค่ะ
อ่ะไปน้องลูกเจี๊ยบวันนี้กลับบ้าน
ค่ะ
ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะ มีเงินมีทองซื้อที่ซื้อทางนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะครับไม่ต้องไปใหญ่โตแข่งขันกับใครเขา
ค่ะ โอ้ย1 ไร่ก็จุใจแล้วค่ะ
ทำอะไรได้อีกเยอะ
กว้างแล้วค่ะ
อ่ะไปแล้วท่านผู้ชม
ค่ะ
ไปแล้วน้องลูกเจี๊ยบ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณมากครับนี่สังเกตธงเอาปลิวไม่หยุดเลย ไปแล้ว อย่าลืมนะครับติดตามชมช่องนี้ด้วยละกัน